ร่วม VVIP โดย แบรนด์ซุปไก่สกัด เครื่องดื่มสมุนไพรโอเฮิร์บจากโออิชิ 36 ปีมิสเตอร์โดนัท
ของใหญ่อยู่ในโซน
คุณใหญ่อยู่ในโซนไหน
โซน C
C อ่ะโซน
เริ่มยังไงคะ
C เป็นโซนไหน
คือโซน C เป็นอยู่ในช่วงของ โซนของถัดจากคุณเล็กไป นะครับโซนนี้เนี่ยก็คือทีมเนี่ยได้พบผู้รอดชีวิตหนึ่งรายนะครับชื่อคุณก้านณรงค์อายุ
ค่ะ
24 ปี นะครับและด้านข้างของเขาเนี่ยมีหลานเสียชีวิต ตัวเขาเนี่ยนอนอยู่บนศพหลานตรงสะโพก
หลานอายุเท่าไหร่
14 ปีผมมาไปอีกวันหนึ่งพอไปถึงประมาณ8 โมงกว่าใช่ไหมครับก็เข้า
ซึ่งพี่เขาก็ยังติดอยู่ในนั้น
ติดอยู่ครับก็เข้า
ความยากของโซนนั้นมันเป็นยังไง โซน C
ชั้น
เอางี้ของผมอะ มองเข้าไปเห็นเลยแต่ของเขาเนี่ย
แต่ของผมไม่เห็นเลย
ได้ยินเสียง
ใช่แล้วต้องเจาะลงไป
ได้ยินเสียงและใช้การเจาะเอา
อ๋อ
แท่นปูนหนาขนาดนี้ทั้งหมด5ชั้น เจาะลงไปเป็นอุโมงค์ตึ๊ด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 
ติดกัน5ชั้นเพื่อที่จะลงไปเจอเขา
5ชั้น ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เจอนะเขาอยู่ในซากปรักหักพังอ่ะข้างล่างอีกประมาณเมตรหนึ่ง
โอ
โอ้
ความสูงจากตรงนั้นอ่ะมาประมาณ5
้
เมตรกว่ารูปร่างเหมือนเละเหมือนแบบมัน
ไม่เป็นทรงอ่ะ
กรองอ่ะมันไม่ ดังนั้นวิธีการเนี่ยของทีมก็คือเคลียร์ออกด้านข้าง ให้เป็นรูปตัว V แล้วลาดลง เพื่อ ลดทอนน้ำหนักของซากปรักหักพังที่จะกดทับลงไปได้เพิ่มเติม
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ไม่ได้จากการวินิจฉัยของตัวเราเอง
ค่ะ
มาจากท่านอาจารย์ธเนศ
ทีมวิศวกร
เป็นทีมวิศวกรให้ทอนซากปรักหักพัง
วิศวกร การถ่ายเทน้ำหนัก
ใช่ให้เป็นทางลาดเพื่อจะสะดวกกับการที่เขาไปช่วยมือเท่านั้นที่จะช่วยได้
อ๋อเหรอเครื่องจักร
เครื่องจักรใหญ่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเครื่องแยกลม
โอ้ยเนี่ยใส่ถุงมือหยิบหินทีละก้อนกันอ่ะดึ๊ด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 อะ
เพราะอะไรอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเอาปั้นจั่นหรือตัวกระแยก
ขนาดใหญ่อ่ะ
เจาะลงไป
ขนาดใหญ่อะ มันก็ พื้นมันอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันอาจจะทับคน
อืม
ตายเลย
เพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มเข้าไปอีกดังนั้นเนี่ย
ใช่
แน่นกว่าเดิมอีก
ก็ใช้เครื่องแยกขนาดใช้เครื่องแยก4ตัวเล็กนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็อย่างเงี้ย
ติ๊ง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 
เหมือนอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงอ่ะ
ก็แยกไปด้วยแล้วเราก็ดูจังหวะมองแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยใส่ถุงมือเนี่ย
โกย
โกยใส่กระป๋องแล้วก็ต่อกันออกไปโกยใส่กระป๋องโกยกัน
ใช่
อ๋อ
บุ้งกีอ่ะ
จนเป็น
ทำงานยากจังเลยอ่ะ
แล้วก็ แซะไอ้นี่เอาเลื่อยวงเดือนมาตัดด้านข้าง อันนี้มีหน้าที่เอาไฟออกเหล็กออกทำให้เป็นทางลาดได้
นานแค่ไหนถึงได้ไปได้เจอเขา
ทีมเนี่ยเจอของเขาเนี่ยตอนกลางคืนอยู่แล้วแต่ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนไม่เห็นตัว
ค่ะ ไม่เห็นตัว
อืม
มาตอน10 โมงนะครับถึงจะเห็นเขาถึงจะเห็นแสงแรก
ตัวเขาเอง
ครับที่เป็นช่องเล็กๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งท่อสายยาง
ค่ะ
อืม
จากการประเมินและคุยกับคุณหมอแพทย์พยาบาลแล้วสามารถดื่มน้ำได้แล้วก็คุยกับเขาได้เขาตอบมาว่าตัวเขาไม่ติดอะไรทั้งสิ้นมีแต่ช่วงขาเท่านั้นที่ติดอยู่และตัวเขาลักษณะนอนราบ
นอน
แล้วหัวเนี่ยพาดกับศพหลาน
อืม
เราก็ขุดขุดขุดเราก็ให้กำลังใจคนที่คอยอยู่ตรงหน้านั้นในปล่องที่คอยมองเนี่ยก็จะคอยคุยตลอดเวลา ก็เริ่มขุดเปิดปากอุโมงค์มากขึ้นผู้บาดเจ็บอยู่ตรงนี้เราเปิดได้ตรงนี้
ค่ะ
เพราะเราไม่สามารถที่จะเปิดให้เขาอยู่ตรงเขาเลยเพื่อมัน
ตรงๆไม่ได้
โอ้ยเพราะมันเป็นซากปรักหักพังไง
แคลกลงมา
ตรงๆไม่ได้
เราก็ต้องเจาะตรงนี้พอเจาะตรงนี้เป็นอุโมงค์ไล่ลึกลงไปเรื่อยๆจนสามารถแหย่เข้าไปได้ก็เริ่มมีการคุยในเวลา 16 นาฬิกามีเสียงเร่งจากข้างหลังบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ชายผู้นี้ออกมาให้ได้ภายในวันนี้
อืม
เพราะอะไร
ถ้ามันนานกว่านี้เราไม่รู้ว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงกับร่างเขาหรือว่าอะไรเขาก็เริ่มมีอาการหนาวสั่นจน
แล้ว สภาพเขาเป็นยังไง
เราไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้เลยว่า รอดหรือไม่รอด 50หรือ 50
กี่ชั่วโมงนะถึงจะได้เอาเขาออกมาได้
ก็ของเขาออกมาตอน
ตั้งแต่ 4 โมง
4 โมงเย็นของวันที่ 11 จนถึงวันที่
จนถึง
12 เวลา 6:35 นาทีเย็นอีกวันหนึ่ง 18
เย็นอีกวันหนึ่ง น็อกรอบเลยค่ะน็อกรอบ
18
18โอ้โห
เลย
ฮะ
พอช่วยได้เนี่ยข้างหลังข้างนอก
ก็ในคลิปจะเห็นว่าทุกคนเฮ้
เฮ้ลั่นเลยนะคะ
ลั่นเลยตอนแบบเอานี่สไลด์เขามีสติ
แม่
ในทีมบอกว่าตอนที่ตัวทีมเนี่ยมุดเข้าไปเพื่อจะเอาดึงออกมาเขามีสติมากถึงขั้นแบบเอาอิฐมวลเบาช่วยส่งนอนแล้วส่งออกมา
เออ
แม่
จนทำโพรงของเขาได้
เมื่อตัว
เขาก็ต้อง
ดิ้นรนด้วย
survive ด้วยนะเอาตัวรอด
ดิ้นรนด้วย
ฟังเฉยๆยิ่งน่าตื่นเต้นไปชมภาพจริงกันค่ะ
เนี่ยรูเล็กมากเลยนะ
เนี่ยเราขุดลงไป นี่เปิดปากกว้างแล้วนะฮะ
ลงไปกี่คนลงไปกี่คน
ลงได้2 คนเท่านั้นนะครับและแต่คนสุดท้าย
แต่นี่มันปาก มันกว้าง
อ๋อนั่นปากมันกว้าง
จะเข้าได้คนเดียว เราขยายปากมันครับ
มันจะสอบลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ฮะ อันนี้เป็นทีมที่เก่งที่สุด
เอาเตียงลงไปหรืออุ้มเขาขึ้นมา
เอาเตียงไปรอปากหน้าหลุมมาครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละ
แล้วก็สไลด์เขาขึ้นมา
แล้วก็สไลด์เขาขึ้นมา
โอ้นี่คือ
เขาร้องไห้ฟูมฟายอะไรไหมทุกคนนิ่งมากเลย
ไม่ นิ่งมากครับ
โอ้ดิฉันประทับใจทีมเวิร์กพวกคุณมากดู
เสร็จแล้วก็ส่งต่อ
โหเขาเองเขาก็โล่งนะตัวเขาเองอ่ะ
พี่เกิดใหม่อ่ะ
เดี๋ยวเราใช้วิธีส่งผ่านกันอย่างนี้แบกแบกแบก
รับช่วงกันรับเป็นช่วงๆต่อๆกันไป
ติดทั้งหมด 15 รายรอดชีวิตรายเดียวคือคนนี้ครับ
ไกลไหม อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห คนเยอะเลยเนอะตอนหลังทุกทีมอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ใช่พอถึงเวลาตอนออกเนี่ยเราก็ให้ทุกคนเนี่ยมารอรับทุกคนที่อยู่นั้นอยากให้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณทำกันตอนที่เราทำหน้าที่กันในช่วงเช้าตลอด 26 ชั่วโมงเราทำบนความภาคภูมิใจและเราทำด้วยความเต็มใจ กับสิ่งที่รอการช่วยเหลืออยู่
ตั้งแต่
ทำให้พวกเรารักกันมากขึ้นเยอะเลย
วันที่พี่กล้าณรงค์ได้เข้าโรงพยาบาลได้เจอกันยัง
จางเลย
ยังนะวันนี้คุณกล้านรงค์ฝากคำขอบคุณถึงทุกๆคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้มันแข็งแรง
4 โมงครับ4 โมงเศษนอนหลับอยู่ชั้นล่างสุดแล้วชั้นหนึ่งครับนอนอยู่7 คนครับมันตุ๊บลงมาเลยครับลืมตาขึ้นมาก็ทบหมดแล้วแล้วน้องอีกคนนึงตายข้างๆเนี่ย โดนทับเหมือนกันครับแผ่นปูนนะครับทับชั้นสองหล่นลงมาทับผม ตะโพกแล้วก็ไหล่หายปลาครับแตก
อ๋อแสดงว่าออกมานะ
ขาครับแล้ว
ใช้เวลา
ไหล่
แต่ตอนนั้นเราเป็นช่าง
อีกมันหล่นทับ
ไม่รู้เราก็ไม่ได้หมอเนาะ
แล้วก็ตะโกนให้
เขาเป็นช่าง
คนมาช่วย
ทุกคนที่โดนเป็นช่างหมดเลย
ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงได้
ทำงานก่อสร้างอยู่ขาด
กลัวตาย
คือเวลากำลังทำงาน
คิดว่าไม่รอดแล้ว คิดถึงพ่อถึงแม่คิดถึง ลูกคิดถึงเมียครับมันเจ็บนะครับแล้วขยับออกมา นอนไปนอนมามันก็หายเจ็บครับ ผมก็นอนหลับต่อได้ยินเสียงคนมาช่วยกู้ภัยเขาก็บอกให้ใจเย็นๆนะแล้วพี่ลงไปช่วยเขาเจาะลงไป ที่ชั้นที่ชั้นที่ชั้นไปถึงชั้น3เขาเอาสายยางลงมาให้ผมกินน้ำก็เขาจะเจาะลงไปได้ ประมาณ5 ชั่วโมงมั้งพอเห็นแสงไฟโอ้รอดแล้ว ขอบคุณทุกคนนะที่มาช่วยผมนะครับโอ้คิดว่าไม่รอดนะแต่ทำดีนะครับกู้ภัยนะครับ ช่วยผมนะ ขอขอบคุณครับ
อ๋อ
เห็นปลื้มใจแทนพวกคุณ
รักษาสุขภาพนะคะต้องบอกว่าพี่กล้านรงค์เก่งมากๆช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้นอีกด้วย
ในตอนนั้นอะในความรู้สึกผมนะหินทุกก้อนที่ผมหยิบนะทีมทุกคนที่กำลังตัก คีมที่กำลังแบบตัดเหล็ก
อืม
มือที่เรากำลังโกยหิน
อืม
มันบอกว่ามันเหมือนสิ่งเนี้ยเรากำลัง สร้างในสิ่งที่ว่าศรัทธา
อืม
ให้กับตัวเราเองผมตอนที่เขายกกันออกมาเนี่ยช่วงนั้นผมเดินออกมาแล้วนะ
อืม
เราไม่อยาก เราในตอนนั้นเราอยากใจเราอยากอย่างเดียวว่า เราทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้ว
อืม
อืม
ผมก็ออกไปยืนดู คุณเล็กกำลังเอาคุณพิเชษออกเอาศพออกผมยืนมองไปตรงเนี้ยคนนี้กำลังแบกคนเจ็บออกมาคุณก้านาลงฝั่งนี้กำลังใช้เชือก
อืม
ดึงร่างของคุณ
คุณเชษฐ์
ชุนเชษฐาออกผมยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งเนี้ย
ใช่ครับ
ความเป็นและความตาย
ใช่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ออกมาปุ๊บเนี่ยผมมองไปตรงเนี้ย นั่นคือสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่า มัน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีมากนะครับ
ไม่คือมันมองไปเนี่ยมันเป็นลักษณะของทุกคนที่มานะไม่ใช่แค่มูล
อืม
แค่ตัวเรา
ที่ร่วมกตัญญูนะหมายถึงว่าเหล่าเจ้าหน้าที่คนขับรถแบ็คโฮทุกหน่วยงานเต็มหมด
อืม ทุกหน่วยงาน
ทหารไม่มีบ่นปภ.
ร่วม โอ้โหยืน
ที่มาทำไม่มีบ่นทหารเนี่ยเขาเจาะอย่างเงี้ยนะครับ10 ชั่วโมงต่อเนื่อง
ยืนเนี่ย
ครูอึดจ่ายักษ์จ่านกเครื่องจัดตัดเนี่ยครับที่เปิดอุโมงค์ได้ขนาดตัวเขาเลยนะครับ ตัดอย่างเงี้ยแล้วก็ฝุ่นเต็มหน้าตลอดเวลา
ไม่ได้
ใช่
บอกให้หยุดไม่หยุด
นึกถึงตัวเองเลย
โห
เสียงข้างล่างบอกว่าขอให้ช่วยตัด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 ทำเสร็จหายไปจากตรงนั้นไปยืนดูอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ
จะตัดต่อ
ไม่ว่าจะออกมาในสภาพใดก็ตามแต่
ใช่
ค่ะ
เราก็ทำเต็มความสามารถ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆองค์กรทุกๆหน่วยงานทุกๆชีวิตที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้น
ค่ะ
และได้ร่วมช่วยกันนะคะทำให้มีผู้ที่รอดชีวิตออกมาแล้วก็ยังเอาผู้ที่ร่างนั้นไร้วิญญาณกลับไปสู่ครอบครัวเขาได้
สู่ครอบครัว
ใช่ส่งถึงบ้านเลย
ด้วย ส่งถึงบ้านอีกด้วยนะคะเห็นใน Facebook เหมือนกันช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เฉพาะผู้คนเท่านั้นที่สละแรงกายและแรงใจอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกผู้คนมองกันมากคือหุ่นยนต์ช่วยชีวิตในวันนั้นเราได้มีโอกาสใช้เขาด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันค่ะ
อาจจะต้องมีการมุดลงไปค่อนข้างลึกทางหน่วยกู้ภัยก็เชื่อว่าเรามีเซ็นเซอร์
ค่ะ จะเอาหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไป survey ก่อนนะคะสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าคนที่อยู่ในนั้นมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ครับ